บอลพระองค์เปิดไข่สีพลาสินทานในวันนี้เป็นหนทางให้เจ้าไทย ดวงวิญญาณรับจัดตัวปัจจัย รับจัดตัวปัจจัยแล้วจังขึ้นสันฟ้าแล้วเสิงขึ้นสัน ฟ้า ไปนอนท่าอยู่สวรรค์ไปนอนท่า อยู่สวรรค์ ลั่นคอง ลั่นคองจากสามเทือแน่ ผู้อยู่ใกล้คองในประลัมพิธีลั่นคองจากสามเทือในเด้อ ครับเอาดวงวิญญาณคุณยายขิงพ้นเยี่ยมของเขาเด้อ ลั่นคองจากสามเทือแน่ ครับดวงวิญญาณแม่ ของเขา เด้อ โอ้ยน้อ ลันนา สาธุ ขอตัวแทนเจ้าภาพหนึ่งท่านเปิดขวดน้ำหยาดลงใส่ผ้าเข่านะครับ มากินข้าวกินปลาเด้อยายเด้ออะ หยาดน้ำลงใส่นี่เด้อ นั่งลงสาธุก่อนสาธุ อิทังเม ญาตินังโหนตุสุกิตาโหนตุญาตโย อิทังโนญาตินังโหนตุสุกิตาโหนตุญาตโย อิทังเมญาตินังโหนตุสุกิตาโหนตุญาตโยสาธุ เสร็จพิธีครับขอให้คุณยายได้บุญในกุศลหลายๆลูกหลานทุกท่านจงร่ำรวยโชคดีเป็นมหาเศรษฐีทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ ลงทุนมานี่เบิดหลายแสนกับบ่ยานเบิดเป็นล้านกับบ่กลัวขอให้ได้ไหลขึ้นหลายกว่าเก่าครับร้อยเท่าพันเท่าจะเล่นขึ้นคุณสุคนเด้อเอาผ้าเข่าไปใส่กองบุญให้คุณยายเด้อครับผมให้น้องจารวันลองอวยพรเจ้าภาพจังหน่อยนะตอมแต้ม ได้ครับได้ครับเดี๋ยวจัดให้30ยังแจ๋ว บัดนี้เข้าลองเลยจวดอย่างเดียวเด้อหอดตีสองไปทางกักเลยให้จารุวรรณอวยพรจังหน่อยสกอน เนาะครับ เพิ่นว่าความตายนี่แขนข้อสุบาทยางเนาะล่ะเนาะตื่นเมื่อเช้าเห็นหน้าจังมายัง ลูกหลานเฮ็ดบุญแล้วโอ้ยประทับใจปลาบปลื้มยินดีนำ
ค่ะ ค่ะรวมด้วยช่วยกันเนาะนะคะเป็นหนึ่งเดียวค่ะพี่น้องทีมงานคณะเจ้าภาพนะคะน้องจารุวรรณนะคะเพิ่มเติมจากพี่ไพบูลย์เสียงทองนะคะสักช่วงหนึ่งเนาะนะคะฟังเสียงแคนจางสิภาพผู้สาวเนาะนะคะจวดทางดันผลงานก่อนเตยนะคะที่ติดค้างไว้เนาะอายเนาะนะคะ ทีมงานเจ้าภาพขอ30ยังแจ๋ว ได้ฟังแน่นอน ถ้าจะข้าวเดียวเด้ออายเด้อ จากทีมงานผู้บ่าวเจ้าภาพขอมาเนาะนะคะรอสักครู่เดียวนะครับ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นนั่นคือความตาย ยุบหนอพองหนอเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดา องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นได้ตรัสไว้แล้วคนเอาเกิดขึ้นมาแล้วนี้บ่ม่มกลมบ่วิดดอกคุณพ่อคุณแม่เอ้ย ดังเช่นดวงวิญญาณของ คุณยายขิงเนาะนะคะ มาเด้อบัดนี้คุณยายขิงพ้นเยี่ยมมาฟังลองฟังลำมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลสะก่อนเนาะ โอ้ย โอ้ยละนอ โอ้ ย โอ้ยนอ ละว่าฟ้าเอ๋ยฟ้าห้องหาว ละว่าฟ้าเอ๋ยฟ้าห้องหาว เสียงยาวยาวฟ้าห้อง สังเล เสียงฟ้าห้อง เสียงฟ้าห้องน้อหึมหำวิญญาณเจ้า ไปอยู่ใส วิญญาณเจ้า ให้เต้ามา เด้อวิญญาณโอ้ยโอ้ยนาโอ้ยนอ น้อยนา คุณแม่เอ๋ย คือว่า ทีมงานเจ้าภาพของเฮานี่ล่ะผู้เล่าเป็นเจ้าภาพใหญ่ผู้ใจดี พ่อบุตรีบุตราญาติกบวงละวาน วงบาน ดอกบาลุง คณะ เสือ สลาเสียทุนสาง สลาเสียทุนสาง ทำทานนอแจกใจ เป็นห่วงญาติผู้เล่าตาย เป็นห่วงดวงวิญญาณคุณแม่ขิง ผู้เล่าตาย ไล่จากละโลกนี้ ขันดีหายส่องบ่เห็น ปานชนีกะสิได้โดดเต้นละตามบางนอเวลคำอยู่ใส่นอนสีน้ำพา ไปหาสุขหรือว่าทุกข์ นอผู้ตายแล้ว คือพี่น้องของเจ้านี่แล้ว คือว่าญาติพี่น้องของเจ้านี่แล้ว มีความเป็นห่วง จากดวงใจ สีเคว้งควาง ไปยืนว่างอยู่บ้านใด หนึ่งผู้หนึ่งดับชาติใด หนึ่งผู้หนึ่ง ดับชาติใด คันแตกหรือว่าตาย สลายไปกับสังขาร เปื่อยแผ่นาไฟกี่ จากนี้ไปอยู่ใส่แล้วแนววิญญาณอันละบาง เบา แนวไฟเผาโจรไป จากไป แพ้อยู่ที่ใด นี่ล่ะคุณพ่อคุณแม่เอ้ย เพิ่นว่าไปแล้วไปรับบอกกลับขึ้นมา ดวงวิญญาณคุณแม่ขิงพ้นเยี่ยม ไปตกไปข้างอยู่นะแห่งหนตำบลใดเนาะเนาะ เดี๋ยวนี้ลูกเต่าญาติพี่น้อง หาพระเข่าพระนาม จัดเตรียมกองบุญกองกลกุศลให้ด้วยจิตใจอันเป็นห่วง หวังเสียให้ดวงวิญญาณดวงนี้ได้ลอยและล่องมารับเอาส่วนบุญส่วนกลกุศล มาฟังลองมาฟังลำแล้วมืออื่นเศร้า รอรับกองบุญกองกลกุศลที่ทีมงานเจ้าภาพสิถวายท่านทอดให้อีกรอบเด้อคุณแม่เด้อ คุณแม่ขิงเอ๋ย เดี๋ยวนี้ลูกหมู่เจ้า เพิ่นละเตรียมสิ่งบริขาร มีของหวานของคาว หมากพลูขันยาพร้อม มีของหอมของส้มมายมแย้วจากของป่า นอกจากนั้นแม่นเสื้อผ้า ให้มาทาวาราเบา มาเอาเด้อ มีฮอดผ้าสีเป้า ผ้าสลงอาสินลายใบ เป็นปัจจัยของสำคัญ ดอกบัวเงินลาหนอทอง แก้ว ศรัทธามีใจแล้ว เพิ่นหวังเททานทอด ยอดดวงใจเป็นห่วงเจ้า ขอให้พ้นละจากหมู่มาร สาธุเด้อ หากว่าดวงวิญญาณตกทุกข์ขอให้พ้นจากความทุกข์ หากว่าดวงวิญญาณถึงสุข สาธุเด้อ ขอให้ดวงวิญญาณนั้นสุขสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อ สาธุ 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 เสียงปรบมือดังๆ เป็นกำลังใจให้ทีมงานเจ้าภาพอีกรอบค่ะ ให้ทีมงานเจ้าภาพของเราได้บุญกุศลเยอะๆ ร่ำรวยร่ำรวยกันแล้วกัน ถูกหวยรวยลอตเตอรี่งวดสิมากันแล้วกันเด้อ สำหรับคุณพ่อเจ้าภาพ คุณแม่เจ้าภาพ พร้อมทีมงานเจ้าภาพทุกท่านเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เอามานี่นะคะ สีเจ้าๆ ยาวๆ เนาะนะคะ พาพี่น้องเฮาม่วนซื่นนะคะ ขอเป็นแรงใจสะก่อนค่ะอาจารย์ค่ะ ให้ทีมงานเจ้าภาพของเรานะคะ สู้ๆ กับการจัดการจัดงานพร้อมกับนะคะ การทำงานทุกๆ วันนะคะ น้องจารุวรรณพร้อมทีมงานพี่ไพบูลย์เป็นกำลังใจให้ค่ะ ฝันลาให้ไกลใจเกินร้อย คอยบ้านที่ตั้งทาง อย่ารอวาสนา บ่งอมือเข้าเบ้า บ่ท้อเข้านั่งลามอง ข้างซ้ายนั่นละแม่นน้อง ขวาแม่นพี่ ที่เคียงขวาลา หวนไปถึงการไกล อย่าเพิ่งไป สิมา ช่วย บัดอาสวย ยังมี น้อง พิเศษที่งานเจ้าภาพค่ะ เป็นกำลังจิตกำลังใจให้ทีมงานเจ้าภาพเนาะ ให้ทุกท่านได้บุญเยอะๆนะคะผู้ใดป้อนซอยมณีน้ำพร้อมเนาะ อยู่ห่างเพียงไรถ้าเราตั้งใจไม่ไกลสุดกลุ่มเกิดมาเพื่อสู้ฉันอยู่ข้างเธอเสมอ อุปสรรคนานาฉันรู้รักนาว่าเราต้องเจอรู้ไว้แต่เธอว่าฉันพร้อมทุกกรณีน้ำตารินจะรินพร้อมกันทุกเมื่อการก่อนลักเลืออดพร้อมก็ยอมลี ใจเรื่องนี้จริงจังแต่ต่อใจเรื่องนี้จริงจังแต่ต่อไม่ได้เงินกี่พอกินเหล้านะครับนาสะสอคือนังสับเป็นแค่แสงตะคนสีเพื่อนผมมักเย็นโอ้บอกให้พี่ซ้ำน้ำลอยโอ้บอกให้พี่ซ้ำน้ำลอยอย่าตาใจยังมีน้องอีกคนจนทั้งแบ่งแรงใจก็อยู่ขอพี่ได้รับรู้ว่ากินดีมาดีจนบางพี่แข็งแรงการุณยังสักเสียสิเดเมื่อเริ่มสาย ปัญหามากมายชนนายชักกันละชักมันเราสู้ใครใครหลบหลัวเราจนละเขาบนช่างเขาไม่เกี่ยวมือสามสู้ทุกอย่างมีเพียงเราตั้งใจสู้เขาเหมือนนกหนึ่งทำรังพอตัวแสนรำเวจะเป็นละคนใจคนละจนเด็กก็ทนฟลาเปียกจนตาบอยากรู้ว่าพี่อยากรู้เชื่อเธอทุนหัว ต้องเป็นแรงใจ เป็นกำลังใจให้ผู้บ่าวทางนานาดำเนิน ฟ้อนซอยน้องได้เด้อ ขอแค่แรงใจใหญ่ๆขอแค่ในแรงใจใหญ่ๆต้องแรงใจแค่ผมจะยอมให้ต่อมันหากพี่ได้ละหากที่รักพี่อีกนี่คือแรงใจไม่ใช่บ่ไม่มาหา หากพี่ชาย